ถ้าดูจากรูปเกมคงไม่มีใครคิดหรอกว่าผลสกอร์จะออกมาขาดลอยขนาดนี้เพราะทางฝั่งเจ้าบ้านมีโอกาสง้างประตูอยู่หลายต่อหลายรอบแต่ไม่สามารถส่งบอลเข้าไปตรงตาข่ายได้บวกกับทางฝั่งทีมเยือนอย่างแมนยูมีทีเด็ดมากมายทำให้สกอร์ก็เป็นอย่างที่เราเห็นก่อนจะเป็นปีศาจแดงปิดบัญชีเอาชนะไปได้ สามศูนย์ พูนสวัสดิ์เกมนี้มีประเด็นอะไรน่าพูดถึงกันบ้างติดตามได้ในคลิปนี้ครับ ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ต้าสามร้อยอร่อยคุ้มค่า ถ้าใครเห็น สิบเอ็ด ตัวจริงก่อนเกมแล้วได้เห็นชื่อมิดฟิลด์ดาวรุ่งวัย สิบแปด ปีอย่างคอบบี้ไมนูที่เพิ่งหายจากอาการบาดเจ็บกลับมาตั้งแต่ช่วงปรีซีซั่นก็ต้องมีตกอกตกใจกันบ้างแหละครับเรียกได้ว่านี่เป็นการจัดตัวที่เซอร์ไพรส์จริงสำหรับกุนซืออย่างเอริกเทนฮากโดยเจ้าหนูไมนูก็ไม่ทำให้แฟนๆต้องผิดหวังโดยผลงานในสนามที่ทำได้อย่างยอดเยี่ยมทั้งจังหวะการจ่ายบอลที่ทำได้นิ่งเกินวัยไม่มีคำว่าลนลานเลยแม้แต่น้อยแถมยังมีจังหวะพลิกบอลสวยๆเห็นอยู่หลายต่อหลายครั้งเรียกได้ว่าเนียนตาสุดๆรวมไปถึงจังหวะการเข้าสกัดบอลก็ทำได้ใช้ไหลเป็นบ้าด้วยผลงานการแท็กเกิลที่ชนะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไหนจะมีจังหวะที่สกัดลูกออกจากเส้นมาให้ทีมเสียประตูอีกจัดได้ว่าเป็นทุกอย่างให้เธอแล้วจริงๆในแผงมิดฟิลด์วันนี้ซึ่งการให้รางวัล Man of the Match แก่เจ้าตัวนะครับคงไม่มีใครกล้าปฏิเสธอย่างแน่นอนการที่เราได้เห็นฟอร์มการเล่นของคอบบี้ไมนูในเกมวันนี้ทำให้เอานึกถึงกองกลางระดับตำนานอย่างไมเคิลคาริกสมัยหนุ่มๆเลยทีเดียวซึ่งก็ต้องมารอดูกันต่อว่าเกมนัดหน้าเจ้าหนูรายนี้จะรักษาผลงานเช่นนี้ต่อไปได้หรือเปล่าถ้าทำได้ก็ไม่แน่ว่าเจ้าตัวอาจจะมายึดตำแหน่งมิดฟิลด์หมายเลขหกของทีมไปเลยก็เป็นได้นะครับส่วนประตูของอาเลฮันโดร กานาโชคงเป็นอีกหนึ่งประตูยอดเยี่ยมประจำซีซั่นนี้อย่างแน่นอนด้วยการยิงลูกจากอากาศอากาศจากนั้นบอลก็พุ่งทะยานเข้าไปเสียบเสาแบบหมดจดลูกนี้บอกเลยใครดูก็รู้สึกถึงเวนรูนี่ที่เคยทำไว้กับแมนซิตี้นอกจากแฟนบอลจะตะลึงแล้วคนยิงเองก็จะตะลึงด้วยเหมือนกันโดยกานาโชนะครับให้สัมภาษณ์กับสื่อหลังเกมว่าด้วยความสัตย์จริงนะผมไม่อยากจะเชื่อเลยผมไม่เห็นด้วยซ้ำว่าผมยิงเข้าไปได้ยังไงผมแค่ฟังเสียงแฟนบอลและพูดกับตัวเองว่าโอ้พระเจ้ากูทำได้นอกจากนั้นแล้วนะครับลูกยิงดังกล่าวยังเป็นประตูแรกของกานาโชในพรีเมียร์ลีกอีกด้วยอีกทั้งเจ้าตัวยังทำสถิติเป็นผู้เล่นอายุน้อยสุดที่ยิงประตูใส่เอเวอร์ตันในถิ่นกูดิสันพาร์คในวัย สิบเก้า ปีกับ หนึ่งร้อยสี่สิบแปด วันทำลายของเดิมที่เวนรูนี่ทำไว้เมื่อปี สองพันห้า ในวัย สิบเก้า ปีกับ สองร้อยเก้าสิบสาม วันคำว่าเล่นไม่ดีแต่ชนะกลายเป็นซิกเนเจอร์ของแมนยูในซีซั่นนี้ไปแล้วเชื่อไหมครับว่าก่อนจะได้ประตูที่สองจากจุดโทษของมาคารัสฟอร์ดทีมปีศาจแดงยิงไม่เข้ากรอบเลยอยู่ดีๆกลายเป็นฝั่งเจ้าบ้านเอเวอร์ตันเสียด้วยซ้ำที่มีโอกาสง้างประตูอยู่หลายต่อหลายครั้งแต่ด้วยประสิทธิภาพการจบสกอร์ที่เข้าขั้นห่วยแตกแม่งยิงนกตกปลาซะเป็นส่วนใหญ่ซึ่งเมื่อวานก็ต้องชื่นชมฟอร์มการเล่นอันยอดเยี่ยมของแนวรับแมนยูด้วยเช่นกันครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งตอนนี้อังเดรโอนาน่าที่วันนี้โชว์เซฟแบบอุตลุดหกครั้งช่วยทีมไม่ตกในสถานการณ์ที่ยากลำบากนอกจากเกมรับจะทำได้ดีแล้วครับเกมรุกเองก็ทำผลงานได้ตามเป้าจัดว่าคมกริบทุกลูกแถมยังเป็นการเรียกความมั่นใจของดาวยิงทั้งสองคนอย่างแรดฟอร์ดและมาซิยาวที่ซีซั่นนี้ฟอร์มตกอย่างน่าใจหายให้ขึ้นมาหน่อยได้จากองค์ประกอบหลายๆอย่างมารวมกันทำให้แมนยูคว้าสามแต้มสำคัญกลับบ้านได้ซึ่งเป็นการชนะมากกว่าหนึ่งประตูเป็นครั้งแรกของซีซั่นนี้จากชัยชนะดังกล่าวส่งผลให้สถานการณ์ของเอริกเทนฮากและแมนยูดีขึ้นอย่างชัดเจนตามหลังทีมอันดับสี่อย่างแอสตันวิลล่าเพียงสี่คะแนนเท่านั้นแต่ประตูได้เสียอย่างห่างพอสมควรถือว่าการลุ้นไปเล่นเวทียุโรปอย่าง ยู ซี แอล ของทีมปีศาจแดงยังคงสดใสรุ่งโพทอง ดื่มแลคตาซอยเอ็กซ์ต้าสามร้อยอร่อยคุ้มค่า